สวัสดีครับ วันนี้ทางเราก็มาขอแนะนำผลิตภัณฑ์วิตามินและอาหารเสริม จากแบรนด์ New Food จาก Now Food นะครับ จาก iherb ก็ท่านสามารถสั่งสินค้าได้ตามในลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมทิ้งไว้ให้ในคลิปนะครับ ก็ Now Food เป็นหนึ่งในแบรนด์ชั้นนำในหมวดวิตามินและอาหารเสริม โดยมีชื่อเสียงด้านคุณภาพและความคุ้มค่า ผลิตภัณฑ์ของ Now Foods มาได้รับการรีวิวในเชิงบวกจากผู้ใช้ทั่วโลก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างสุขภาพในหลากหลายด้าน Now Foods มีอ่าอันนี้ผมจะแนะนำที่เด่นๆไว้อยู่ สาม อันนะครับ ก็มี Now Foods วิตามิน C หนึ่งพัน Witch Rose Hip วิตามิน C ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคหวัด และเพิ่มพลังงานในให้ร่างกาย ความพร้อมกับสารสกัดจาก rosehip ที่เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมคุณประโยชน์ ป้องกันการเกิดโรคหวัดและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยในการสร้างคอลลาเจนที่เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณ ป้องกันความเสียความเสื่อมสภาพของเซลล์จากอนุมูลอิสระ เหมาะสำหรับผู้ที่การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและดูแลสุขภาพผิว Now Foods วิตามิน D สาม ห้าพัน ไอ ยู อันนี้เป็นช่วยในเรื่องของแคลเซียมและฟอสฟอสฟอรัสนะครับ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกหรือฟันผู้สูงอายุ และผู้ต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อีกอันหนึงอันสุดท้ายก็ Now Foods Omega three Fish Oil พันมิลลิกรัม น้ำมันน้ำมันน้ำมันปลา Omega three อุดมด้วยกรดไขมัน อี พี เอ และ ดี เอช เอ ที่มีประโยชน์ต่อการทำงานของสมองหัวใจและหลอดเลือดคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีส่งเสริมการทำงานของหัวใจ และหลอดเลือด ลดการอักเสบและป้องกันความเสื่อมของข้อ เสริมสร้างสมาธิและการทำงานส่วนสมอง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างสุขภาพและหัวใจหลอดเลือด หรือผู้ที่ต้องการดูแลสมองและความจำเหตุผลที่เลือก Now Now Food นะครับ คุณภาพสูง มาตรฐานสูง Now Food ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิต และผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มงวด มีราคาเข้าถึงได้ มีรีวิวที่ดีเยี่ยมผู้ใช้จากทั่วโลกให้การรีวิว เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมก็ก็เหมาะกลุ่มผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเหมาะกับกลุ่มผู้ใหญ่นะครับ ช่วยในการเสริมสร้าง และและกลุ่มคนวัยทำงานที่สนใจสุขภาพ ผู้ที่สนใจด้านความงาม สนใจผู้ที่ออกกำลังกาย ท่านก็สามารถสั่งสินค้าได้จากในลิงก์นี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลอง และหากท่านต้องการนำเข้ามาไทยสามารถติดต่อเราได้ครับ เพราะว่ากระบวนการส่งการนำเข้าของเราจะเน้นส่งไปที่ฮ่องกงและส่งเข้ามาไทย ซึ่งจะมีราคาที่ถูกกว่าส่งจากไทยโดยตรงและ iherb เขามีฐานการซัพพลายเออร์อยู่ที่ฮ่องกงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะครับ อ่ะสมมติถ้าต้องการสั่งนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ อ่ะแป๊บนึงนะครับ ผมกด Now Food นะครับ อ่านะครับผมท่านต้องการหานา หาตัวนี้ Now Foods วิตามิน C อ่า นี่ iherb ท่านก็กด click เข้าที่ลิงก์นี้ได้เลยครับผมมาเอาไว้ให้ ท่านก็เอาไป search หาได้เนี่ย ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว นะนะ iherb เป็น วิตามินนะครับ เป็นแบรนด์วิตามินที่ ดังที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่จำหน่ายวิตามินจากทั่วโลก ซึ่ง เป็นสินค้าที่เชื่อถือได้ครับผมนี่เห็นไหมมีรีวิวเจ๋งทั้งนั้นเลย ยอดขายฝ่า สี่พัน รายการมั้งเนี่ย อ่าอย่างร้านนี้ถูกหน่อยนะครับ ก็มีราคาที่สามร้อยหกสิบสอง บาท อ่าท่านก็กดเข้าไปแล้วกด สั่งได้เลย ก็สามารถสั่งไปลงที่โกดังเราที่ฮ่องกงได้นะครับผม ถ้าสั่งคุ้มๆก็ผมแนะนำสั่งทีละ สิบกระปุกเลยก็จะดีกว่าจะได้นำเข้ามาทีเดียวไม่เสียเวลารอ หรือถ้าต้องการให้เราสั่งให้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ทางเราก็มีบริการ ครับผมก็อย่าลืมนะครับ กด กดติดตามกด subscribe กดแชร์ เพื่อเราครั้งหน้าผมจะมารีวิววิตามินหรืออาหารเสริมจาก iherb ที่เหมาะกับสุขภาพของผู้คนต่อไปก็ติดต่อเราได้ที่ทางนี้นะครับ IGTGEALTON Import Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ สำหรับคลิปในวันนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ